อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบทที่แตกต่างไป ตื่นเต้นทุกครั้งที่รู้สึกว่ามุสลิมเราเนี่ยได้พัฒนาเป็นเจ้าของธุรกิจสำเร็จในธุรกิจนั้นๆที่เขาทำผมรู้สึกชื่นใจทุกครั้งเว้ยแล้ววันนี้เรามาอีกหนึ่งบริบทที่รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งสตาร์ทอัพกับธุรกิจช่างแอร์ในตำนานมึงอย่าไปใส่ insert อะไรนะเฮ็ด เขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นช่างแอร์ธรรมดาธรรมดานี่แหละเขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นธุรกิจเล็กๆแต่ว่ามันไปเฟื่องฟูอยู่ในวงการช่างแอร์หรือว่าวงการเครื่องเย็นเว้ยและเขารุ่นเดียวกับผมเองเฮ็ด
จริงไหมเนี่ยใครวะ
fake ไง
เฟกไหนวะ
fake อ่ะ
เฟกอ๋อเฟกเลย
วันนี้เรามาอยู่กับบริษัท 98 Technician Service เดี๋ยวไปดูความหมายแล้วก็ดูว่าเขาบริการอะไรยังไงบ้าง ทีมงานเขามันจะเล็กๆ แต่ว่ามัน service ทั่ว แล้วก็ยังไป service ให้กับบริษัทใหญ่ๆ ที่เป็นมหาชนด้วย ติด 1 ใน 10 ของคนที่รวยที่สุดในประเทศ ติด 1 ใน 20 แล้วกัน
เฮ้ยแล้วปกติเทศบาลก็
เขาได้ไป service ในนั้นน่ะ แล้วปกติอะไรมึงจะเล่นมุกอะไรบอกมาเร็วๆ
ปกติเทศบาลเก็บช่วงไหนวะ
ไม่ใช่เฮ็ดชุดเขา ตอนแรกเป็นสีน้ำเงินเว้ยเหมือนกับว่าจะแฝงอะว่าเขาคือมดงานไง
อ๋อ
สื่อว่าเขาคือมดงานเขาก็เลยเอาชุดคล้ายๆเทศบาลไปเลย มึงอย่าดูบูลลี่มึงมูลี่เขาไอ้เฮ็ด
ไม่ได้
ที่ผมบอกว่าบริษัทเขาน่ะมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแต่ว่าพนักงานของเขาเนี่ยมันคล้ายๆกับมดงานมันดีตลอดมันคึกคักตลอดแล้วก็สามารถที่จะ service บริษัทใหญ่ๆโดยที่เขากลับมาเซ็นต่อ MOU ต่อ happy ต่อได้แม่ง happy ว่ะเอาแล้วกทมมาทุกเช้าเลยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอนี่ชุดเขาเฮ็ด
ชุดเขา
นี่ไม่ใช่ชุดเดียวกับกทมนะหน้าตึงด้วยเฮ็ดมึงอย่าแซว
ไม่ใช่
อย่างที่ผมบอกว่าชุดเขาเนี่ยจะสื่อถึงความคึกคักฉันนะมดงานนะฉันนะพร้อมที่จะ support ฉันนะพร้อมที่จะ service กับงานบริการเว้ยเขียวอือทุกคนเลยถ้ามีสีเหลืองเข้ามารับนี่ชัดเลย อันนี้คือออฟฟิศเก่าเขามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับที่เขา analyze มันเป็นออฟฟิศเก่าเนี่ยเป็นห้องประชุมเป็นอะไรพวกนี้มันก็จะอยู่ในนี้หมดเลย
ไหนไหน อ๋อ
เฟซบอกว่ามึงเล่นยาวแล้วตอนนั้นอ่ะทำแอร์ทำอะไรอยู่ในนี้หมดเลย
นั่ง
นอนเนินอยู่ในนี้
นั่งอยู่ในนี้หมดเลย
นั่งอยู่ในนี้หมดเลยทั้งวันเฮ้ยมึงอย่าเล่นเขาเลย อันนี้เป็นโกดังเขาอ่ะเป็นพนักงานเขาใช่ไหมครับ
เป็นครับ
เป็นมากี่ปีแล้วเนี่ย
ปีหนึ่งครับ
หน้าตาค่อนข้างตึงคนนี้ <laughs> นี่มัน 8 โมงไงเขานัดประชุม8
เออ
โมงก็ประมาณ7:59เนี่ยก็
เออนะไปเตรียมตัวแล้วเนี่ย
จะเตรียมตัวถึงแม้ว่าจะดูเหมือนวัยรุ่นแต่ว่าพร้อมที่จะทำงานทุกคนแล้วก็ support เด็กๆน้องๆทุกคนด้วยอยู่เหมือนพี่น้องกันอ่ะพูดเยอะชิบหาย เดี๋ยวเรามาคุยกับพนักงานเขาก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปคุยกับผู้บริหารเขานะว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเขาเซตตัวเองหรือว่าเตรียมความพร้อมกับตัวเองก่อนการทำงานเนี่ยเดี๋ยวถามเขากันเลยนิดนึงดีกว่ากูดูหน้าแต่ละคนแล้วเหมือนพร้อมที่จะกระทืบกูอ่ะ
เออ
อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนนี่วันนี้หน้างานของเราอยู่ที่ไหน
บริษัทเซเป้เขาต่าง
เซเป้จำกัดมหาชนนะแล้ววันนี้ไปทำอะไรงานเกี่ยวกับอะไร
ครับ ย้ายคอยร้อนมา
อ๋อคอยร้อนนะแล้วก็มาอยู่บริษัทนี้กี่ปีแล้วครับ
ครับ 2 ปีแล้วครับ
2 ปีก็เขาเกิดมา3
ครับ
ปีนี่2 ปีเฮ้ยก็ถือว่าเป็นพนักงานรุ่นแรกๆเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยมันจะประมาณกี่สาย7 สายเหรอครับ7 สายงานแล้วก็แบ่งกันไปตามบริษัทนู้นบริษัทนี้ที่ผู้บริหารเขาอัสสลามุอะลัยกุมครับ บังชื่ออะไรนะจ๊ะ
เตาฟิกครับ
บังเตาเฟกเริ่มต้นธุรกิจนี้มาประมาณสักกี่ปี
ครบ3 ปีแล้วเข้าปีที่4มาทำมี2
เริ่มต้นยังไงก่อนดีกว่า
คน
เริ่มต้นนู่นไงเฮ็ดนู่นมึงดูนู่นนั่นแหละเริ่มต้น นั่นแหละที่เราไปถ่ายนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นเขา เฮ้ยขำกันใหญ่เลยเว้ยมาเดี๋ยววันนี้พาทัวร์นิดนึงดีกว่าแล้วคุยกันไปเรื่อยๆเดี๋ยว
ได้ครับ
พาชม นิดนึงว่าอารมณ์อะไรอะไรยังไง ฮะมีอะไรนะ อ๋อนี่สาวอ๋อเดินแรกๆอ๋อเฮ้ยเฮ็ดกูเริ่มปฏิปต่อเรื่องได้แล้วนี่บางยีมึงหันไปดูบางยีคึกคักอยากจะมาทำงานทุกวัน อย่างสตาร์ทอัพของเฟกเนี่ยมันเริ่มต้นจากศูนย์เลย
ติดลบด้วยซ้ำ
ติดลบด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
ประสบการณ์ความรู้มาจากไหนอะครับ
เริ่มแรกก็คือทำกับบางฮานเลย พี่ชาย ผมเป็นเด็กปะเนาะศิษย์เก่ามิฟตาบันดอน ได้โอกาสไปเรียนต่อที่ประเทศซีเรีย ได้ 2 ปี
นี่ไงเนี่ย
ได้2 ปีแล้วเกิดสงคราม ไปต่อไม่ได้ ก็เลยมาช่วยพี่ชายทำงาน ชอบอยู่แล้วพวกอิเล็กทรอนิกส์ชอบแบบนี้ก็เลยมาทำอยู่กับพี่ชายประมาณ5 ปีก็เลยขอออกมาหาประสบการณ์ข้างนอกเพิ่มเติมก็อีกประมาณ5 ปีครบ10 ปีผมก็จดทะเบียนเป็นบริษัท
เปิดบริษัทแล้วหลังจากนั้นก็ run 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 จะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเฟซทำบุญนี่แล้วเดี๋ยวเฟซทำบุญนั่นแล้วเหมือนกับร้องไห้แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยทุกย่างก้าวของเขาอ่ะเกี่ยวกับศาสนาหมดเลย
ใช่ ส่วนใหญ่เลยคือตั้งใจว่าคือถ้าเรามีเมื่อไหร่เราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้าหรือช่วยเหลือหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับศาสนาคืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำแล้วเราช่วยศาสนาไปได้อัลลอฮ์ช่วยเหลือเรา
อัลฮัมดุลิลละ
ทำอยู่แล้ว
ทีนี้มาพูดถึงธุรกิจบ้างรายได้จากธุรกิจเนี่ยมันคืออะไรมั่ง
เป็นงานบริการมากกว่าอะไรก็จะเป็นพวกที่เราสต็อกไว้ก็คือสต็อกไว้ใช้งานแล้วก็ได้ขายด้วยขายก็คือจะเป็นรายได้จากการขายก็จะเป็นส่วนน้อยขยับขยายไปเปิดอีกสาขาหนึ่งที่คลอง16เพราะว่าเราอยากขยายการขายอะไรเพิ่มเติมให้มันกว้างขึ้น
อ๋อ ก็คือนอกจากจะไปรับงานนอกแล้วอ่ะเขาก็ยังขายปลีกขายส่งเกี่ยวกับอะไหล่แอร์ด้วยแขกเราเนี่ยถ้าในคลองเนี่ยโหยังกับโอท็อปเดินชนกันงานสุเหร่าเนี่ยช่างแอร์บานเลย
ใช่ ใช่ อืม ใช่ใช่ เยอะมากช่างแอร์เยอะ
พอถามว่าเอ้ยไอ้มัดมึงทำอะไรวะช่างแอร์ดิมินทำอะไรวะช่างแอร์ดิ
ใช่
มึงไม่ขำเลยเหรอวะ เฮ้เท่าที่ผมถามมึงเฟกอะเขาบอกว่าตอนเนี้ยการ service ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะครบเลยรองรับทุกการซ่อมแซมหรือว่าการติดตั้งของแอร์ทุกประเภทเลยทั้งบุคลากรด้วยก็พร้อมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบุคลากรของเขาเนี่ยไปอบรมตลอดมีใบ cer เกือบจะทุกคนในเฮดไม่ใช่ว่ามึงถางหญ้าอยู่เฮ้ยไปล้างแอร์กูหน่อย แต่เนี่ยเขาส่งไปอบรมตลอดแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยเพื่อที่จะให้พัฒนาแล้วพนักงานส่วนมากของเขาเนี่ยจะอยู่กันยาวๆนะอยู่ครบมีแต่เพิ่มขึ้นด้วยครบเลยพนักงานก็จะอยู่เงี้ยนั่งกันอยู่เงี้ยทั้งวันนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <laughs> อ่ะแล้วก็อันเนี้ยเหมือนกับเป็นการการันตีความพร้อมของก่อนที่จะไปหน้างานเว้ยเฮด train ก่อนว่าเฮ้ยถ้าหน้างานแบบนี้จะต้องใช้ไฟแบบไหนใช้ไฟแบบไหนแตะตรงไหนมึงดูดส่วนไอ้ทีมที่ไปแต่ละที่เนี่ยมันจะมีหัวของมันอีกมีช่างไฟมีคนที่มีประสบการณ์ไปคุมน้องๆอีกทีนึง
ก็คือช่างทุกคนก็จะเป็นทั้งแอร์แล้วก็ไฟฟ้าด้วย
ก็คือไม่ได้ห่วงวิชาส่งให้น้องเต็มที่เลยของเฟซบอกว่าตรงเนี้ยมันคือวงจรของแอร์ที่เราจะต้องศึกษาพนักงานใหม่ก็ต้องมา train ตลอด
เด็กที่เข้ามาใหม่ๆคือเราจะเน้นอายุไม่เยอะแล้วก็เราเน้นมาสอนเองมาเจอประสบการณ์กับเราแล้วก็เราก็สอนตัวไหนที่ติดปัญหาอะไรก็ถามพี่ๆ
แล้วผมสังเกตนะการทำงานของเขาเนี่ยเฮ้ยหัวเราะตลอดเลยตั้งแต่เริ่มแล้วเนี่ยหัวเราะร่วนกันแบบมีความสุขอ่ะ หัวเราะอีกแล้วพูดเลยหัวเราะตลอดเลย เหมือน happy อ่ะที่คุณจะได้ทำงานปกติคนใช้แรงงานหรือว่าคนทำงานเหนื่อยๆอ่ะมันจะน่าเครียดร้อนอีกแล้วว่ะเข้าเซฟเป้โอ้ยมอเตอร์แม่งใหญ่ว่ะขี้นกเยอะกินอะไรเงี้ยแต่เนี่ยดูดิมึงหันไปดูดิหัวเราะยิ้มกันเหมือนคนบ้า เห็นว่ามีแต่ผู้ชายเห็นว่ามีแต่ช่างแต่จริงๆ อ่ะธุรการหรือว่าเป็นหลังบ้านอ่ะยังมีอยู่ประมาณนี่
เออ อ่า
1 2 3แต่อันนี้ไม่ใช่นะนี่มาดามนะ นี่ชอบใจกันใหญ่เพราะว่ามาดามนี่ผมมาดามเข้าใจปั้มเดี๋ยวเลี้ยงนู่นเดี๋ยวเลี้ยงนี่แล้ววันนั้นไอ้บังเนี่ยเดินสะดุดล้ม
แล้วก็
เล็บฉีกเลี้ยงปลอบใจ
อ่า
เขาปลอบใจทุกสถานการณ์เขาถึงได้รักกันไง3คนเนี่ยทำหน้าที่อะไรกันบ้างอะครับแอดมิน
ค่ะทำใบพวกใบเสนอราคาอะไร
อ๋อแล้วก็ผู้บัญชีด้วยใช่ไหมครับอ๋อการเงินบัญชีถ้าเป็นงานการเงินบัญชีเนี่ยจะคุยเยอะไม่ได้เพราะเดี๋ยวความลับมันรั่วไหล ทุกเช้าอ่ะเขาจะมา morning talk ก่อนมาคุยกันก่อนตอนเช้าถึงอดีตของเมื่อวานก็คืองานของเมื่อวานอ่ะว่ามึงติดอะไรไหมไอ้มัดมึงเป็นยังไงวะมึงร้อนหรือเปล่าตรงนั้นพี่ราบยังไงแอร์ตรงนี้สายไฟเป็นยังไงอะไรยังไงมาคุยแล้วสรุปงานแล้วก็พัฒนาของวันนี้ต่อไป
ใช่ เอายังไง
Go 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 นี่ที่เขาประชุมกันนะเกี้ยที่ซีเรียสขว้างข้าวของกันน่ะเรื่องสัมมนา
จะไปเที่ยว
ว่าจะไปเที่ยวไหนบางคนตะเกียเขาอยากจะแวะน้ำตกบอสบอกว่าเดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่าทะเลาะกันเรื่องสัมมนา
อ๋อ เออ อ๋อ
ส่วนเรื่องงานน่ะเขาเข้าใจกันแล้วเขาก็กำลังจะออกหน้างานเนี่ยรถ7คันกำลังจะ run แล้ววันนี้ technician ไปแต่ละที่เป็นใยแมงมุมเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งของ Technician 98อ่ะมันก็คือร้านสาขา2อีกที่หนึ่งที่เขาขายอะไหล่แอร์แล้วก็แบบปลีกแบบส่งเดี๋ยวไปดูกันที่ตลาด16ตอนนี้เรามาอยู่ที่สาขา2ของบริษัท 98 Technician เว้ยอยู่ที่ตลาด16พอเข้าวงเวียนมาปุ๊บเนี่ย เจอเลยเซเว่นเซเว่นจอดรถปุ๊บปั๊บนี่ได้เลยเขาขายพวกอะไหล่แอร์ติดตั้งซ่อมล้างทุกชนิดเขาบอกว่าเดี๋ยวจะล้างให้บังเฮดด้วย
จริงปะเนี่ยเฮ้ยดีใจว่ะ
เขาบอกดีใจดีแอร์มึง8 เดือนเลยไม่ล้างเลยฝุ่นเข้ามานี่คัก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 เลย
เออถือว่าแม่งไม่เย็น
เนี่ยคือสาขา2ของเขาทุกอย่าง
อ๋อมันตันนี่หว่า
ทุกอย่างมีทุกอย่างเลยบางเฟซกับมาดามเขาบอกว่า
เออแคปดัน
มึงชอบแย่งกูอะ กูรู้อันเดียวเราสมมุติว่าช่างแอร์มาเนี่ยเฮ้ยอยากได้ cap run มีเลยมีทุกขนาด cap run อันนี้เขาเรียกว่า cap run อะไรจ๊ะ
แบบเป็นวิ่ง
cap run วิ่งอันนี้ขนาด cap run วิ่งนี่มุกเหรอวะ
ดันวิ่งไง
cap run นี่คือตัวสตาร์ทคอมเพรสเซอร์ก็มีหลายขนาดมีให้เลือกใช้สอยเฮ้ยแอร์พังว่ะ service valve แม่งเสียว่ะนี่ service valve
ใช่ไหมอันนี้เนี่ยเฮ้ยทำไมคุณรู้อ่ะ
ใช่ service valve ก็เขาบอกตะกี้ มี service valve
มีเลย
โหยหายากนะผมไปหามาหลายร้านเลยอันเนี้ยแต่ผมไปหาร้านของชำไง เขาเรียกว่า cap tube เป็นตัวฉีดน้ำยาซึ่งเฮ้ยถ้าเป็นช่างแอร์เป็นวงการแอร์เขาจะรู้ที่ไหนไม่มีที่เนี่ยมีแน่นอน
อ๋อ นี่มีนี่ด้วย
นี่อย่างนี้เป็น dryer แล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ดิ
ได้ส่งได้ ได้เลย
สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนี่มาที่เพจเขานี่เป็น dryer เหมือนปั๊มแท้งเนี่ย
เออมีครบเว้ย
ครบเว้ยอันนี้หัวแก๊สนี่
อันนี้ชุดเชื่อม
ชุดเชื่อมก็ขาย
อ๋อชุดเชื่อม
เชื่อมทองแดงใช่ครับ
อ๋อเลย
ช่างที่แบบเป็นสตาร์ทอัพอยากได้อุปกรณ์อะไรอ่ะ
ก็มาปรึกษาได
ร้านนี้ได้เลย
้ มาปรึกษาได้ว่าเอ้ยฉันอยากจะรับล้างแอร์แล้วเจนจัดแล้วก็มาปรึกษาที่นี่ได้เลย
เออ
technician เขาพร้อมที่จะให้คำตอบแล้วก็พร้อมที่จะเสนอราคาแล้วตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอะไรด้วยปะเนี่ย
อ๋อ
แต่ลูกค้าที่ติดตั้งแอร์ใหม่ก็จะมีเข้าไปถูกใจเพจลด500 ถึง
อ๋อเพจอะไรอ่ะเพจอะไร
อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไหล่แอร์บ้านคลอง16
อ๋อสำหรับร้านนี้สำหรับ
อ๋อ
ใช่ใช่อันนี้สำหรับร้านนี้
ร้านนี้ สำหรับร้านนี้
ใช่
โอ้ยแล้วเท่าไหร่นะตั้ง500 บาท
500 บาท
ใช่
เยอะนะ
ลด500 บาทถึง 1,000 บาทถ้าใครอยากได้ถึง
อ๋อ
1,000 บาทเนี่ยต้องติดต่อมาผมเดี๋ยวผมบอกจะทำไง
อ่าเฮ้ย
มีด้วย
แล้วก็อันนี้
มีเว้ย
อ่
โปรอ่ะมันจะหมดแค่สิ้นเดือนมิถุนาแต่ว่าถ้าบอกว่ามาจาก
ซานอง
เพจซารานองฮาลองชิล
อ่ะ
ตลอดชีพเลย
ต่อกันกรกฎา ล้างแอร์ได้หมดนะถ้ามันแบบว่ารวมๆกันอย่างแปดริ้วเนี่ย
อ่า
แต่บ้านฉันมีแอร์อยู่10ตัววินเลยดิอย่างนี้วินเลยรับเลยแล้วก็มีส่วนลดด้วย
รับเลยรับเลยแต่เห็นว่าบางทีเขาว่ารับทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศก็ต้องดูหน้างานเอาก็ตัวเดียวก็รับเบตงอย่างเงี้ยรับแต่ว่าค่าน้ำมันก็ต่างหาก
ทั่วประเทศ ใช่ น้ำมันต่างหาก
เออ
7,000 ค่าบริการ500เท่าเดิมแหละแต่ค่าน้ำมัน 7,500
ใช่ใช่
โอ้ไม่ต้องไป
ตอนนี้ก็คือเราจัด 10% ของงานล้างนะครับ เราจะมอบให้กับพี่น้องชาวปาเลสไตน์ คือเราเริ่มทำมาตั้งแต่ต้นเดือนละ ตอนนี้ก็คือเข้าสัปดาห์ที่ 3 พอเราถึงสิ้นเดือน เราก็จะตัดยอดปุ๊บ แล้วก็ส่งมอบให้กับเพจอุมมะตีไทยแลนด์
อ๋ออาจารย์อาลีของเรา
ใช่ อันนี้เราติดต่อคุยกันเรียบร้อยแล้ว
เอ้ย happy ว่ะเฮดสำหรับการที่เราได้เห็นแบบว่าเอ้ยมุสลิมเราแล้วก็เป็นวัยรุ่นตอนกลางอะนะแล้วก็ประสบความสำเร็จเคล็ดลับของเขาในการประสบความสำเร็จอะมันก็คือการให้ไงเขาพยายามจะให้นู่นให้นี่ตลอดให้ใจกับลูกน้องแล้วก็ไปให้กับสังคมด้วยแล้วมันก็ถึงจะได้พาเขาเนี่ยไปเจริญก้าวหน้าต่อไปแล้วก็เคล็ดลับของเขาเลยง่ายๆเลยคือเขามีความซื่อสัตย์ไงมุสลิมทุกคนเนี่ยสมควรมีแล้วเจอกันซารานองฮาลองชิว98 Technician นะฝากเพจเขาไว้ด้วยลืมบอกทุกทีเลย
ไม่ใช่ 888นะ
ไม่ใช่888 888มึงนู่นนี่บ้า